สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้เนาะค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมื้อนี้คือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก่อนจะออกไปทำงานข้างนอกเนาะค่ะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาหาบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ มาถามบ่าวเฒ่าเบิ่งเนาะค่ะว่าแม่ศรีสะเกษเพิ่นโทรมาตีความฝันให้หรือยังเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นตีให้บ่าวเฒ่า เก้าหนึ่งก็เข้าเต็มๆเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นจะตีให้บ่าวเฒ่าตัวใดเนาะค่ะ ไปถามเบิ่งนำกันเนาะค่ะ มันก็ฝนตกนะคะท่านผู้ชม ฝนตกทั้งวันทั้งคืน ยังบัดเศร้าตกอยู่ค่ะ ออกมาพอดี
โอ้ ฝนท่านผู้ชม
ฝนตก
ฝนตกในเดินทางที่เก่า
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียามเช้าพี่น้องโอ้ฝนตกดี เอาเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านก่อนออกเดินทางจังไหนแม่หมูนี่หยัง
เอาแม่หมูว่าจะถามว่าแม่ศรีสะเกษเพิ่นโทรมาบ่
โทรมาท่านผู้ชมหลังจากบ่าวเฒ่าฝันเพิ่นก็โทรมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วเพิ่นก็ย้ำให้เลยเนาะครับงวดนี้เพิ่นว่างวดนี้ก็เพิ่นจัดหนักแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาแตะเลขบ่าวเฒ่านี่แหละนะครับแล้วเพิ่นเพิ่นซื้อบ่หลายตัวลอตเตอรี่เพิ่นหาไว้ตัวเดียวเลย
อืมค่ะ
นะครับเอาจังเข้าไปฟังนำกัน ฝนตกพี่น้องฝนตก
ตกแต่เมื่อคืนนี่แหละค่ะ
ยังไง งาน
อู้เบิ่งดอกไม้ เอาแม่ดอกอีหยังนี่ค่ะนี่เอามาแตะหึงนี่
เอากระดอกอันนี้เด้เศรษฐีรวยทรัพย์รวยโชค
โอ้
บ่าวเฒ่าง่ายไหมพี่น้องอยู่แดดซุ่มนี่ถุงอ่า
ถุงเงินถุงทอง
ถุงเงินถุงทองที่แรกเอาไว้นานนะมันมัน มันถือแดดมันเหี่ยวไว้พี่น้องขยับเขามาในโฮมนี่โอ้ยงามเขามาไว้ในโฮมนี่งาม
ค่ะ
ท่านผู้ชมเขามาไว้ในโฮมนี่งาม
อันนี้ก็งามเนาะค่ะนี่
งาม
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังนี่
อันนี้จำบ่ได้ <laughs> มาดามเพิ่นได้มา
ค่ะแต่ว่าต้นผุนงามค่ะท่านผู้ชม
มาดาม ที่แรกเอาเอาไว้หน้าบ้านนี่แดดมันแห้งเลยพี่น้องต้นไม้ดอกไม้นี่
สวย
เหี่ยวมัดนี่บ่าวเฒ่าได้ใหญ่เขามาห่มนี่ นี่ใหญ่เขามาให้มันมันห่มเนี่ย
ท่านผู้ชม
นะครับพอได้สบายหูสบายตาเดี๋ยวจะหามาไว้มุมผีท่านผู้ชมด้านนี้เนาะ เอฟ ซี เพิ่นทางเอกจากเบิ้งด้านข้างข้างหลังบ่มีหยังพี่น้องด้านข้างด้านหลังบ่มีหยัง
นี่ค่ะ มันจะหาดอกไม้มาไว้ว่าซั่นเพิ่นว่า
พ่อพ่อไอ้
พอได้งูมาสน
ท่านผู้ชมพ่อไอ้งูเขียวพ่อได้ซนพ่อไอ้งูเขียวพ่อได้ซนพี่น้องเอานะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง
ปิดประตูไว้ก่อนมาทายุ่งเขา
จะออกเดินทางอยู่ครับท่านผู้ชมจะออกเดินทางเหมือนเดิม
เมื่อนี้จะไปใส่จ้ะ
วันนี้ว่าจะไปหาปู่ห้าจุดแปด
เอาค่ะผู้ชม
กับปู่สามแปดเพราะว่าเมื่อวานปู่เพิ่นก็ไปโรงพยาบาลพี่น้องนะครับ เมื่อวานปู่เพิ่นก็ไปโรงพยาบาล โทรหาปู่เพิ่นปู่เพิ่นอยู่โรงพยาบาลนะครับผมเพิ่นไปตรวจหรือเป็นยังไงล่ะนะครับ
ค่ะ
ก็จะไปเบิ่งว่า เอ่อเพิ่นเรียบร้อยหรือยังนะครับกุดไม้ที่เพิ่นจะย้ายเข้าไปอยู่นะครับผมเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายนะครับเขาเจ้าทั้งคุณถือเคสว่าต้องให้ย้ายกุดย้ายหยังนะครับเมื่อวานโทรไปหาเพิ่นก็ว่าอยู่โรงพยาบาลท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเข้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอามื้อนี้จังไปเบิ่งนำกัน
อาจจะเข้าไปหาเพิ่น
เป็นจั่งใดแม่เพิ่นโทรเพิ่นตีมาว่าว่าจั่งใดลุง
เอ่อ โอ้แต่ว่าเว้าเว้าเว้าถึงเรื่องความฝันก่อนเนาะ
ค่ะ
ไอ้บ่าวเฒ่าฝันว่าพระสองพระสองรูปมาหาอยู่บ้านแล้วเพิ่นบอกว่าบ่าวเฒ่าได้โชคไงตรงกลับไปที่ อ่าครูบาวัดป่าเนาะ
ค่ะ
ครับพอเมืองลาวครับที่เพิ่นอ่าอยู่วัดนั่นแหละครับผมเพิ่นจะเฮ็ดความสะอาดเฮ็ดหยังอยู่วัดนั่นเนาะครับเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ในวัดเพิ่นฝันว่าเพิ่นจะฝันเห็นภูมิเจ้าที่อยู่นั่นเนาะครับเนาะเพิ่นฝันว่าผู้ชายผู้นั้นนะครับที่นำไฟโซลาร์เซลล์ไปถวายเพิ่นว่าบ่าวชื่อว่าเฒ่าเฒ่านี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นว่าเฒ่าเฒ่าชื่อว่าเฒ่านี่แหละครับท่านผู้ชมโชคใหญ่เพิ่นเอาไปแล้วโชคใหญ่เพิ่นเอาไปแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ โอ้เมื่อวานได้ยินเพิ่นเว้าจนขนลุกเลยเนาะค่ะคุณผู้ชม
นะไอ้โชคไงเมื่อนั้นเมื่อนั้นที่หยิบอยู่นั่นจะเป็นลอตเตอรี่หกเก้าเจ็ดได้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
ที่บ่าวเฒ่าหยิบอยู่นั่นแต่ว่าบ่าวเฒ่าถามหาเจ็ดสามสองบ่มีนะครับเจ็ดสามสองบ่มีละบ่าวเฒ่าเลยว่าจะเอาเลขของปูอยู่ปราสาทเลขหกเก้าเจ็ดมีพอดี
อืมค่ะ
มีอยู่คู่หนึ่งมีอยู่สองใบพอดีคู่หนึ่งนะครับเพื่อ เอฟ ซี ถามมาบ่าวเฒ่าได้เลขตัวใดอยู่นั่นซื้อเลขตัวใดซื้อลอตเตอรี่ตัวใด
ค่ะ
ได้หกเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเอาไปแล้วถามเพิ่นเรื่องว่าซั่นว่านไปคู่คู่บ่าเพิ่นก็ถามหกเก้าเจ็ดนะครับเอาไอเลขความฝันบ่าวเฒ่านะครับที่แปลที่ฝันว่าไอ้พระสองรูปนะครับพระอ่าแก่ผู้หนึ่งผู้เฒ่าผู้หนึ่งแล้วก็อ่าอายุบ่แก่ผู้หนึ่งครับผมมาผู้เฒ่ากับบ่เฒ่านะครับพระสองรูปมาหาบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าได้โชคไงนะครับเพิ่นมาแสดงความยินดีเพิ่นเอาของเอาของดีมาให้นะครับเป็นเหรียญกลมๆสองเหรียญของพระหนุ่มนี่เพิ่นให้สองเหรียญเป็นเหรียญสีเขียวมรกตของพระที่พระอ่าผู้เฒ่านะเพิ่นให้สามเหรียญเป็นสีพลอยสีไพลินเนาะครับ
ค่ะ
บางคนก็ว่าแปดสามสองนี่พี่น้องนะครับผมแปดสามสองบางคนก็ว่าเจ็ดสองศูนย์ แปดสามศูนย์นะครับ
บางคนก็ตีเป็นห้าศูนย์
อ่าบางคนก็ตีเป็นห้าศูนย์เพราะว่าอ่าเพิ่นเอาเหรียญให้ห้าเหรียญผู้หนึ่งสามผู้หนึ่งสองเป็นห้าเหรียญกลมๆห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาพี่น้องบ่าวเฒ่าตีขึ้นนี่วิ่งเจ็ดแต่ว่าแม่ศรีสะเกษเพิ่นโทรมาเพิ่นย้ำเลยพระตีเป็นแปดเด่นแปด
ค่ะ
ให้วิ่งแปดตีง่ายๆคือเก่าเพิ่นว่าพระสองรูปมาสองมาสองรูปอ่ แปดสองเท่านั้นเพิ่นว่า
อืมค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นว่าเพิ่นเอาของดีให้เจ้าเก็บไว้เจ้าจะอาจจะได้ <coughs> อยากจะได้โชคทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า
ค่ะ
อืมอาจจะได้โชคทั้งบนทั้งล่างอืม
อืม
นี่ครับผม
โอ้ท่านผู้ชมแม่ศรีสะเกษให้ตีให้
เพิ่นย้ำเลย แม่ศรีสะเกษนะครับหาลอตเตอรี่ตัวนี้ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ แปดสอง
แปดสองนะครับแม่เพิ่นว่าเพิ่นจะเพิ่นจัดตัวนี้นักตัวเดียวถ้าวิ่งวิ่งแปดแม่เพิ่นว่าวิ่งแปด
อืมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ โอ้ก็สังเกตเนาะค่ะแปดสองเจ็ดสองเนาะค่ะก็เข้ากับครูบาวัดป่าเนาะค่ะ
เนาะครับอืม อืม
เข้ากันแต่ว่าแม่แม่นค่ะ
ตรงกัน
ตรงกัน
อ่าเพิ่นว่าแปดสองเลยลูกเพิ่นว่า
อืม บาทเนี่ย
แปดสองเลยนะครับตัวเดียว
บ่าวเฒ่าจัดไปเนี่ย
เอากับลอตเตอรี่กันนั่นเด้เมื่อนั้น
เหมาหมดเลยแม่นบ่
เมาแล้วเด้เมื่อนั้นทั้งเจ็ดสองทั้งแปดสอง
ค่ะ อืม ค่ะท่านผู้ชม
ทั้งเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดสามแต่ว่าแปดสามบ่ได้เอา
ค่ะ ค่ะ
เมื่อนครับแปดสามบ่ได้เอาแต่ว่าก็จะหาไปอยู่ท่านผู้ชมแล้วผู้ใดมักเจ็ดห้าแปดห้าก็อย่าลืมเด้อพี่น้องติดไปนำสามตัวนี่แต่ว่าสามตัวเขาจะว่าแปดสามสองเด้อสั่นเขาจะว่าพระเป็นแปดผู้หนึ่งให้สามเหรียญผู้หนึ่งให้สองเหรียญนะครับแล้วแต่คนตีกับซ้ำนี่ไปก่อนพี่น้องรอฝันยำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาซ้ำนี่ไปก่อน
อันนี้แม่ศรีสะเกษเพิ่นตีให้แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม แปดสองตัวเดียวนะคะ
กับ แปดสองตัวเดียว
ค่ะ
ครับ
เอาแคปหน้าจอไว้ตามนี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขบ่าวเฒ่าเพิ่นฝันกับเจ็ดสองห้าเนาะค่ะ แปลกมาให้แล้วก็เจ็ดสองแปดสองเจ็ดสามแปดสามเจ็ดห้าแปดห้า
อ่าเน้นเจ็ดสองห้า
สามตัวเจ็ดสองห้าแปดสามห้าเก้าสามห้าเน้นเจ็ดสองห้าค่ะ
เก้าสามห้า เก้าในตีเป็นพระผู้เฒ่าด้วยพี่น้อง
ค่ะ
อ่าพระผู้เฒ่านะครับเพิ่นเอาเหรียญใส่มือให้สามเหรียญ
ค่ะ
อ่ามือกะหาเหรียญสามเก้าสามห้า
ค่ะ
อ่าเอานะผู้ใดมักศูนย์ เอฟ ซี ว่าเลขบ่าวเฒ่าต้องมีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์อ่าเหรียญกลมๆพี่น้อง
ค่ะ เอาไปมักศูนย์บ่าวถามว่าสองศูนย์สามศูนย์
อ่า อ่าถ้าผู้ใดมักศูนย์สองศูนย์สามศูนย์
ค่ะห้าศูนย์บ่มักบ่
เอา ห้าศูนย์พี่น้องมันมันบริฟันเออตีขึ้นแม่ศรีสะเกษเพิ่นมานี่แหละตีง่ายๆพระสองลูกมาสองคนแปดสองเอาโชคดีท่านผู้ชมนะครับเนาะ
<laughs> มาดูบทเด้ ค่ะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะขอบคุณบ่าวเฒ่าค่ะ
เฮงๆนะครับเพื่อได้โชคเพื่อฝันเป็นจริงสาธุนะครับเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายหาได้เฮ็ดได้สร้างพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม
หาถูกรางวัลไง
ก็ได้เห็นแล้วกันแล้วเนาะค่ะว่าแม่ศรีสะเกษเพิ่นตีให้ตัวใดเนาะค่ะแปดสองเม็ดเดียวเนาะค่ะผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ต้องขอบคุณบ่าวเฒ่าเนาะค่ะแล้วก็ขอบคุณแม่ศรีสะเกษเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมโชคดีลำลำรวยๆนำบ่าวเฒ่าเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ